วันนี้นะคะถ้าเราจำกัดความสามารถของตัวเองจากสิ่งที่เราเรียนมาจากสิ่งที่เราเคยมีประสบการณ์การทำงานมาด้วยความรู้เดิมๆด้วยประสบการณ์การทำงานแบบเดิมๆโดยที่เราไม่เติมสิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่ในสมองของเราแม้แต่นิดเดียวหรือว่าเอามาแบบ ปะปายแบบพอให้รู้แต่ไม่ได้รู้อะไรลึกๆหรือว่าไม่ใฝ่ที่จะหาอะไรเยอะๆนะคะเราก็จะมีแต่ความรู้เดิมๆนะคะสิ่งที่มันเดิมๆมันอาจจะใช้ไม่ได้ในอนาคตอันใกล้หรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วก็ได้นะคะถ้าคุณไม่อยากเป็นคนที่ลดค่าของตัวเองด้วยการมีสิ่งเดิมๆนะคะคุณต้องสร้างมูลค่าให้กับตัวเองโดยการนำความรู้ใหม่ๆเข้ามา ใส่สมองตัวเองนะคะไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งคุณต้องเติมมันลงไปค่ะถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทก็ต้องหาความรู้ใหม่ๆเพื่อสร้างนะคะศักยภาพให้เจ้านายเห็นว่าเรามีความสามารถหลายด้านไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะได้งานเยอะนะคะถ้าเราได้งานเยอะแปลว่าเรามีความสำคัญในบริษัทนั้นนะคะและเราไม่ตกงานแน่ๆนะคะและถ้าสมมุติว่าเรานะคะ ต้องการที่จะทำธุรกิจส่วนตัวเสริมนะคะเราก็ต้องหาความรู้ใหม่ๆนะคะเทคนิคการขายต่างๆนะคะเพื่อมาเป็นองค์ประกอบนะคะที่จะให้เราสามารถขายได้เพราะว่าการขายตอนนี้ใครๆก็ขายได้แต่ขายยังไงให้แตกต่างจากสิ่งที่คนอื่นมีนี่คือความรู้ใหม่ๆที่เราต้องเอามารวมสะสมไว้ในตัวเรานะคะนารีอยากจะฝากกับทุกๆคนว่าปีใหม่แล้วนะคะเราสมควรที่จะหาความรู้ใหม่ๆนะคะเพื่อมาอัปเดต skill ของเรานะคะให้ดีขึ้นดีขึ้นและเราจะเป็นคนที่มั่งมีนะคะมั่งมีทั้งความรู้และจะเหลือเฟือทั้งเงินทองค่ะฝากไว้ให้คิดกับโค้ชนารี ปั้นนักขายติดปีกนะคะสวัสดีค่ะ